All New Vios Have it all.
คุณผู้ชมสวัสดีครับนี่คือนาทีเผชิญหน้าและนี่คือรายการ Face Time ครับคุณผู้ชมครับ ต้องตอกย้ำกันอีกครั้งค่ำคืนนี้ครับ ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ สังคมเขาเชื่อกันไปแล้วนะครับว่ารับจำนำข้าวมีโกง แค่การออกตรวจสต็อกข้าวอย่างเดียวเห็นจะไม่พอเพราะความเชื่อของสังคมส่วนหนึ่งจำนวนไม่น้อยทีเดียวมันไปไกลเกิน จนกระทั่งไม่สามารถใช้ความเก๋าทางการเมือง มาเปลี่ยนความเชื่อของสังคมบางส่วนได้ เพราะเขาเชื่อกันไปเสียแล้วนะครับว่า มันโกงทั้งวงจร ขึ้นทะเบียนชาวนาก็โกงรับจำนำข้าวก็โกงเก็บสต็อกข้าวก็โกงระบายข้าวในสต็อกก็โกง ดังนั้นจึงทำให้ รัฐบาลเมื่อถึงจุดหนึ่งเกิดอาการถังแตกเพราะโกงเยอะเงินตกหล่นเยอะนะฮะเมื่อถังแตกก็ต้อง ปรับนโยบาย ลดราคารับจำนำ จำกัดปริมาณการรับจำนำข้าวต่อหนึ่งครัวเรือน เพราะมิฉะนั้นไปไม่ได้ในทางการเงินเนี่ยนะฮะก็ไม่ทราบสิครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ อย่างเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนความเชื่อของสังคมได้ก็คือ ต้องเอาความจริงมาเปลี่ยน ต้องเอาความจริงมาเปลี่ยนความเชื่อของสังคม ค่ำคืนนี้เราจะร่วมกันค้นหาความจริง ดังนั้นค่ำคืนนี้ผมจึงต้องนำคุณผู้ชมมาเผชิญหน้ากับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ ใครจะมอบตำแหน่งอะไรให้กับคุณณัฐวุฒิอย่างไรก็แล้วแต่ท่านนายกปูจะมอบตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ในมุมมองของหมาแก่นะฮะ ผมสมัครใจที่จะเรียกว่าหนังหน้าไฟของคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผมเรียกอย่างนี้ด้วยความเข้าใจและเห็นใจในช่วงหน้ามาหาความจริงกันครับ
All New Vios Have it all.
นี่นาทีค้นหาความจริงครับคุณผู้ชมครับไปพบกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณฮะ
ยินดีครับ
คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ผัดผ่อนรายการมาเป็นเดือนเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการเชิญครั้งเดียว รับคำเชิญเลยขอบพระคุณฮะที่ให้เกียรติ
ยินดีครับ
ครับหนังหน้าไฟใช่ไหมฮะ
<laughs> เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับ
ใครมอบหมายครับ
ก็นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้
ครับเอาละครับเอาละครับก็เพิ่งจะมาเรียนรู้เรื่องข้าวกันในนาทีนี้นะฮะ ในฐานะที่ต้องรับผิดชอบการตรวจสต็อกข้าวนะฮะ ซึ่งเป็นตัวเลขปลายทาง
ครับ
อยากทราบตัวเลขต้นทางสักนิดหนึ่งกันนะฮะ เอาเป็นว่าจนกระทั่งถึงนาทีนี้เรารับจำนำข้าวมาได้3รอบครึ่งแล้วคือผ่านไป1ปีครึ่งนะฮะ1ปีการผลิตครึ่งนะฮะ3รอบครึ่งนะฮะ เหลืออีกสัก2เดือนครึ่งกระมังฮะก็จะเต็ม4รอบก็คือ2ปีการผลิต
ครับ
รับจำนำเข้ามาเท่าไหร่ระบายเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ครับ
ขณะนี้เนี่ยเรารับจำนำเข้ามาเป็นข้าวเปลือกก็ประมาณ44ล้านตันเศษ
ตัวเลขนะ
ครับณวันที่9มิถุนายน
ปีนี้นะฮะ
ครับก็ต้องเรียนว่าถ้าเอาตัวเลขปัจจุบัน
3รอบครึ่งนะฮะ
ครับถ้าเอาตัวเลขปัจจุบันวันนี้เนี่ยมันคำนวณกันลำบากเพราะว่ามีการข้าวเข้าเพิ่มมาตลอดนะครับ
โอเค ครับ ครับ 9มิถุนา
ใช่ครับ
56นะฮะ
44ล้านตันเศษ
44ล้านตันนะฮะ
ครับ
ข้าวเปลือก
ครับ
เป็นข้าวสารเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ23ล้านตันเศษครับ
23ล้านตันเศษนะฮะณวันที่9มิถุนายน56เนี่ยระบายไปแล้วเท่าไหร่ฮะ
ครับ ตัวเลขการระบายเนี่ยก็ต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นการระบายแบบ G2G เนี่ย
ครับ
ข้อมูลจะเป็นการภายในนะครับซึ่งทำมาเป็นอย่างนี้ทุกรัฐบาลแต่ผมให้ตัวเลขกว้างๆได้ว่าทั้งหมดทุกวิธีการระบายเนี่ยนะครับก็มากกว่า7ล้านตันข้าวสาร
ครับ ครับ มากกว่า7ล้านตันข้าวสารดังนั้นเหลือสต็อกเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็เหลือประมาณสัก16ล้านตันเศษที่เป็นข้าวสารนะครับแล้วก็เป็นข้าวเปลือกอีก2ล้านตันเศษ
ข้าวเปลือก2ล้านตันเศษ
ครับ
ข้าวสาร13ล้านตันเศษ
ครับ
นะฮะ ขณะนี้อยู่ในโกดังกลาง ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับก็เป็น 1,600 แห่งทั้งโกดังไซโลโรงสีคลังสินค้าต่างๆ
ครับ
ที่จะต้องตรวจสอบ
ครับทีนี้ย้อนกลับนิดหนึ่งนะฮะ ย้อนกลับนิดหนึ่งนะฮะที่บอกว่าอยู่ในรูปของข้าวเปลือก2ล้านตันเศษนะฮะเป็นข้าวเปลือกที่อยู่ระหว่างการสั่งสีแปรสภาพเป็นข้าวสาร
ใช่ครับ
จำนวนนี้ใช่ไหมครับที่เกิดการเขย่งหรือไม่ลงล็อกกันระหว่างคณะอนุกรรมการปิดบัญชีกระทรวงการคลังชุดคุณสุภาปิยจิตติซึ่งทำหน้าที่ปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวกับทางกระทรวงพาณิชย์ซึ่งรับผิดชอบเรื่องการรับจำนำข้าวที่ถกเถียงกันว่า จะขาดทุนเท่าไหร่ ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนสต็อกข้าวคงเหลือและขึ้นอยู่กับการตีมูลค่าสต็อกด้วยนะฮะและอยู่ๆก็เกิดตัวเลข2ล้านตันข้าวเปลือกโผล่ขึ้นมาเป็นตัวเลขนี้หรือไม่ฮะที่อ้างอิงอยู่
ตัวเลขที่คลาดเคลื่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นตัวเลขข้าวสารที่สีแปรสภาพแล้วรอส่งเข้าโกดังคลังกลาง
สีแล้วเหรอฮะ
ครับก็เป็นตัวเลขที่ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่เห็นรูปธรรมของตัวเลขนี้
สีแล้วนะฮะ ครับ ครับครับครับ
ก็การตรวจสอบในวันดีเดย์เนี่ยก็น่าจะอธิบายเรื่องนี้ได้
ครับ สี แล้ว
ครับ
อยู่ระหว่างรอส่งเข้าโกดังกลาง
ใช่ครับ
ขณะที่ต้นสัปดาห์ที่แล้วคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ให้สัมภาษณ์ผมตอนเช้านะฮะบอกว่าไอ้เจ้า2,500,000 ตันเนี่ยมันเป็นข้าวเปลือกที่อยู่ระหว่างการสีแปรสภาพ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณณัฐวุฒิกดดันนะฮะด้วยความเคารพผมอยากรู้ความจริงฮะตกลงให้จะให้ผมยึดข้อมูลไหนเนี่ย
คือตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ทางอคสอตก
โอเค
เขารายงานในที่ประชุมของการตรวจสอบรวบรวมข้อมูล
ครับ
นะครับก็ปรากฏออกมาเช่นนี้
ครับ ครับ
นะครับส่วนว่าจะเอาเข้าไปแล้วเนี่ยทางอนุกรรมการปิดบัญชีจะคิดเห็นอย่างไรประการใดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันหลังจากตรวจสอบโกดังอีกที
ครับ โอเค โอเคทวนอีกครั้งนะครับว่าณวันที่
ครับ
9 มิถุนายน 2556 นั้นนะฮะเราได้ระบายข้าวทุกรูปแบบไปแล้ว13 ล้านตันเศษ
ไม่ได้ครับกว่า7ล้านตัน
ไม่ได้ฮะ กลมๆคือ 7 ล้านตัน
ครับประมาณนั้น
ยังเหลือสต็อกในรูปข้าวสาร 13 ล้านตันเศษ
ไม่ได้ฮะประมาณ16ล้านตันเศษแล้วก็ข้าวเปลือกเนี่ยอีก2ล้านตันเศษก็ครับก็อย่างที่เรียนตอนต้น
16 ล้านตันเศษ ระบายได้น้อยนะฮะ
ก็สภาพการในตลาดโลกเศรษฐกิจโลกก็อย่างที่คุณดนัยทราบนะครับแล้วก็เรามาเจอกับอัตราค่าเงินบาทที่แข็งค่าด้วย
ครับ ครับ ครับ
ก็กลายเป็นปัญหาใหม่ขึ้นมา
ครับเปิดเผยไม่ได้เลยครับว่าการระบายข้าวนั้นระบายไปที่ไหนอะไรอย่างไรพอสเก็ตภาพให้สังคมได้เห็นไหมครับคือความเชื่อของสังคมเนี่ยเขาบอกว่าโกงทั้งวงจร ขึ้นทะเบียนชาวนาก็โกงรับจำนำก็โกง เก็บสต็อกก็โกงระบายข้าวก็โกงคราวนี้ระบายข้าวล่ะนะฮะ
คือเป็นเรื่องที่มีการกล่าวหาวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งฝ่ายกล่าวหาเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ทุกวัน
ครับ ครับ ครับ
เป็นแต่เพียงว่าข้อเท็จจริงเนี่ยรัฐบาลยืนยันว่า1ตัวนโยบายเนี่ย
ครับ
ได้ประโยชน์กับชาวนาได้ประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจของประเทศชัดเจน
ครับ ครับ
2เนี่ยเม็ดเงินจากธกส.โอนตรงถึงมือชาวนาแล้วไม่น้อยกว่า
ครับ
628,000 ล้านบาท
ครับ
ไม่แวะไปไหนเลย
ครับ
อันนี้ยืนยันว่าตรงจากธกส.เข้าบัญชีชาวนา
ครับ ครับ
ส่วนขั้นตอนต่างๆที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ครับ
ก็พร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบตั้งแต่การขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องหมั่นอธิบาย
อือฮึ ครับ
หมั่นแสดงข้อมูล
ครับ
ต่อพี่น้องประชาชน และผมก็เชื่อว่าถ้าทำกันอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมารวมกระทั่งการไปตรวจสอบสต็อกที่กำลังจะเกิดนี่นะครับ
ครับ
ก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นให้กับประชาชนได้
โอเคถ้าฉะนั้นนะฮะ อยากกันนั้นเลยฮะ7 ล้านตันข้าวสารที่ระบายออกไปเป็น G2G ประมาณเท่าไหร่ฮะ
คือผมเรียนอย่างนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยคณะอนุกรรมการระบายข้าวเนี่ยเขารักษาข้อมูลนี้เนี่ยเป็นการภายใน
ไม่ถามประเทศไม่ถามประเทศ ครับ
และผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในกคช.ไม่ได้อยู่ในคณะอนุกรรมการชุดนี้
ครับ ครับ
ก็เรียนตรงไปตรงมาว่าผมก็ไม่ได้มีข้อมูลตัวเลขนี้อยู่ในมือ
ครับ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ทีนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เพิ่งมาบอกว่า การระบายข้าวแบบ G2G เนี่ยต้องเป็นความลับ
ครับ
ทุกรัฐบาลที่ผ่านมา
อือฮึ
เขาทำกันแบบนี้
ครับ
ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีในฐานะรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดก่อน
ครับ
ก็พูดชัดเจนปรากฏหลักฐานทางสื่อมวลชน
ปิดเป็นความลับ
ว่า G2G ต้องปิดเป็นความลับทุกรัฐบาลเขาก็มีแนวปฏิบัติเช่นนี้ครับ
ครับ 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 ครับครับด้วยความเคารพฮะสบายใจได้เลยฮะผมไม่เชื่อประชาธิปัตย์ฮะ ผมเข้าใจฮะมันเป็นการเมืองนะฮะ
ครับ
สมัยประชาธิปัตย์ ประกันรายได้ประกันราคาก็มีปัญหาผมเข้าใจแต่ผมเชื่อในข้อมูลที่ผมเห็นแล้วกันนะฮะขณะที่บอกว่า G2G ไปมากมายก่ายกองนะฮะเวลาไปดูสถิติการส่งออกข้าว หมายถึงการเอาข้าวออกไปขายต่างประเทศนะฮะ มันขัดแย้งกับสิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์นี่แถลงหรือชี้แจงว่า G2G ได้ตั้งมากมายแต่ตัวเลขมันไม่ออกเลยนะฮะแสดงว่ามันก็หมุนกันอยู่ในเข่งอยู่หมุนกันอยู่ในประเทศนี่แหละ นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันทำให้เกิดความคลางแคลงใจ คุณณัฐวุฒิตอบได้ก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ไม่สะดวกใจไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรจะตอบไหมฮะ
คือข้อตกลงในระบบ G2G กับหลายประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ตกลงกันเสร็จก็ซื้อขายกันในระบบ X Warehouse
อือหือ
หมายความว่ารัฐบาลหรือผู้ขายเนี่ยก็จบบทบาทหน้าที่จบภารกิจตอนที่ส่งข้าว
อือหือ ครับ หน้าโกดัง
ออกไปให้กับตัวผู้ซื้อ ส่วนตัวผู้ซื้อจะขนออกด้วยวิธีการประการใดอย่างไรเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยยุติการรับผิดชอบอยู่ตรงนั้นนี่คือโดยหลักการเป็นเช่นนี้
โอเค ครับ ทีน
แต่ว่าถ้าโดยรายละเอียดว่าจะต้องไปตามดูอย่างไรเนี่ยผมไม่ได้มี
ี้ ฮะ โอเค
บทบาทเข้าไปดูตรงนั้น
โอเคผมเห็นใจจริงๆฮะ X Warehouse ซื้อขายกันหน้าโกดังของรัฐบาลไทย ตัวแทนรัฐบาลต่างประเทศมาขนข้าวที่หน้าโกดังรัฐบาลไทย
ใช่ครับ
ขนออกไปแล้วจะขนไปไหนไม่เกี่ยว
คือ
ขอให้จ่ายเงินก็แล้วกัน
ไอ้ระบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ระบบที่รัฐบาลชุดนี้เพิ่งตั้งขึ้นมาอีกก็เป็นระบบสากลที่เขาซื้อขายกัน
ฮะ เดี๋ยว
ฮะ
ขอหยิกคำหนึ่ง
ครับ
ถ้าเขาทำไม่ถูกต้องอย่าไปทำตามเขาสิครับ
อ๋อไม่ได้ฮะเป็นระบบที่ใช้กันโดยสากลคำว่า X Warehouse อย่างที่คุณดนัยเข้าใจก็เป็นแบบนี้
อ๋อมีหน้าโอเคโอเคโอเค
คือไม่ได้หมายความว่าทำถูกทำไม่ถูก
สมมติว่าถ้าเขาขนออกจากโกดังแล้วเขาจะเวียนขายพ่อค้าภายในประเทศก็ได้
ผมคิดว่าโดยข้อเท็จจริงมันเป็นไปไม่ได้อย่างนั้น
<laughs> แต่ตัวเลขส่งออกมันไม่มีมันไม่โชว์เนี่ย
ก็ผมคิดว่าอย่างนี้คุณดนัย
โอเคโอเค
เรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าเราจะตั้งประเด็นกันมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ว่าจะต้องมีการโกงแน่ๆ
ครับ
จะต้องมีการทำไม่ชอบมาพากลแน่ๆเนี่ย
ครับ
มันก็ตั้งข้อสังเกตได้หมด
ครับ
เป็นแต่เพียงว่า
ครับ
ในเวลาที่รัฐบาลดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย
อือฮึ
ราคาข้าวในตลาดก็ขยับตัวสูงขึ้น
ครับ
หลักการตลาดพื้นฐาน demand supply มันมี
ครับ ครับ
หมายความว่าถ้า supply มันมากในตลาดเนี่ยราคามันขึ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่นี่เนี่ยทั้งราคาข้าวเปลือกและราคาข้าวสารเนี่ยมันขยับตัวสูงขึ้นหมายความว่ายังไงหมายความว่า
ครับ
supply มันไม่ได้ล้นเกินเมื่อ supply มันไม่ได้ล้นเกินก็ต้องหมายความว่าข้าวสารที่รัฐบาลระบายออกไปเนี่ยมันไม่ไปปนอยู่ในตลาด
ครับ ครับ
ครับ
เอาละครับเป็นคำอธิบายนะฮะ ย้อนกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งกันนะฮะ อยู่ๆชาวนาตกใจกันช็อกกันทั้งประเทศฮะอยู่ๆกลางสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลก็ปรับนโยบายรับจำนำโดยการลดราคารับจำนำแล้วก็ควบคุมจำกัดปริมาณที่จะรับจำนำจากชาวนา มีคำหนึ่งที่คุณณัฐวุฒิใช้อธิบายกับสังคมนะฮะ ขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องรักษาวินัยทางการคลัง เพื่อไม่ให้เกินกรอบเงินที่ได้กำหนดเอาไว้นะฮะนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของคุณณัฐวุฒินะฮะ แปลว่าจิโกแถวบ้านผมเนี่ยเขาฝากมาถามแสดงว่าถังแตกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ครับรัฐบาลยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวต่อไป
โอเค
ถ้าถังแตกก็แสดงว่าไม่มีเงินจ่ายชาวนาก็ยกเลิก
รับจำนำ
แต่นี่เดินหน้าต่อเป็นแต่เพียงว่าโจทย์ที่เราคิดตอนทำโครงการนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือต้องการเพิ่มรายได้ให้กับชาวนาซึ่งโจทย์นี้ตอบแล้ว
ครับ ครับ
ข้อมูลจากธกส.บอกว่าเงินออมของชาวนาเพิ่ม 80% ของชาวนามีเงินออมเพิ่ม
ครับ ครับ
ความสามารถในการชำระหนี้ขนาดหนี้
ครับ
NPL ของธกส.เนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นหนี้ที่ธกส.คงจะหลับตาแทงบัญชีศูนย์เนี่ยแต่พอเริ่มต้นโครงการรับจำนำข้าวชาวนาใช้หนี้
ครับ ครับ
ได้มากขึ้นแม้แต่หนี้ NPL เองก็ตาม
ครับ
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์แรกเรื่องการเพิ่มรายได้
อือฮึ ครับ
เพิ่มศักยภาพในการดำรงชีพให้กับชาวนา
ครับ
โจทย์ข้อที่2ต้องการยกระดับราคาข้าวในตลาดนี่ก็ตอบโจทย์
ครับ
พี่น้องชาวนาที่ไม่ได้เข้าโครงการก็ขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้นก่อนที่จะมีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ อือฮึ
โจทย์ข้อที่3ก็คือขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากฐานล่างของพีระมิด
ครับ
ก็ตอบฮะ
ครับ
เพราะว่าหลังจากมีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้เนี่ยเราไม่ต้องออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆชนิดที่เรียกว่าต้องใช้เงิน 3-4 แสนล้านโทษนะฮะพูดกันตรงๆไม่ต้องมีโครงการไทยเข้มแข็ง
ครับ
มาซื้อเสาธงกัน 3-4 แสนล้านมาชั่งไข่ไก่ขายกันจ่ายเงิน69 ล้านอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ 2-3 ข้อนี้ตอบโจทย์ทั้งสิ้นแต่รัฐบาลก็มาเจอโจทย์สำคัญ2ข้อ
ครับ ครับ
ก็คือ 1 สถานการณ์ราคาข้าวในตลาดโลก
ครับ
เราอยากจะให้มันขยับตัวสูงขึ้นมากกว่านี้
ครับ
แต่3รอบกว่าๆของการผลิตเนี่ย
ครับ
มันไม่เป็นเช่นนั้น
ครับ
แล้วก็2